ในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่งานเปิดวิกบิ๊กสามติดมัน สองพันสิบเก้า ขอพาคุณผู้ชมมารับชมภาพบรรยากาศเบื้องหลังของแม้จะเช้าแค่ไหน ทุกคนต่างก็มาด้วยใจที่พร้อมสุดในส่วนของแฟชั่นเสื้อผ้าที่ใส่เดินทางมาจากบ้านของแต่ละคนนั้น ก็ดูน่าสนใจของอเล็กที่เพิ่งเดินทางมาถึง ก็กำลังทักทายกับเพื่อนๆในงาน
ครับนักแสดงทุกท่านครับ เชิญเลยครับ
โอเค อ่ะพอก่อน
แอะ ด้วยการพุ่งตัวเข้ากอดยังไม่หยุดยั้ง แอะอเล็กคะ ลักษณะเหมือนขาดความอบอุ่นนะคะ คุณเนาะอ้อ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 ง
อยากกอดเธอเอาไว้อย่างนี้ ไม่ยอมให้หนีไปไหน
หยุมอย่าเพิ่งทิ้งเวทีอยู่ไปไหน
เฮ้ยมันเร็วอ่ะ